รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะวันนี้ครูเก๋นะคะนฤมลสั่งปั้นค่ะวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะในตอนที่ 4 ค่ะเรียนสนุกปลุกความคิดพิชิตฝันนะคะในรายการโทรทัศน์ดิจิตอลนะคะทางสถานี ETV ค่ะเย้ สำหรับนักศึกษาทุกท่านนะคะที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนนะคะเราสามารถดาวน์โหลดได้ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ www นะคะ .nfe.go.th ค่ะ /พัฒนาค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะเข้าไปคลิกคำว่าดาวน์โหลดค่ะหรือถ้าใครที่ยังไม่ถนัดในช่องทางนี้นะคะเราสามารถสแกน QR code ได้นะคะที่คุณครูขึ้นให้ไว้ข้างล่างนี้นะคะ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะคะเข้าสู่การเรียนรายวิชาการพัฒนาตนเองชุมชนสังคมนะคะระดับประถมศึกษาตอนที่ 4 นะคะนักศึกษานะคะต้องเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยนะคะโดยการหยิบเอกสารประกอบการเรียนกระดาษนะคะปากกาแล้วก็ตั้งใจเรียนให้เต็มที่นะคะเพราะว่าสิ่งที่เราจะได้เรียนในต่อไปนี้นะคะจะทำให้นักศึกษานะคะได้มีความรู้ในเรื่องนี้กันอย่างเต็มที่ไปพร้อมๆกันค่ะ ก่อนจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้นะคะครูขอทบทวนบทเรียนที่ผ่านมาในตอนที่ 3 นะคะเรื่องความหมายความสำคัญนะคะแล้วก็ประโยชน์ของข้อมูลนะคะทางด้านภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์นะคะซึ่งเราก็จะได้ทราบความหมายของข้อมูลกันไปแล้วนะคะว่าความหมายคืออะไรนะคะข้อมูลคือข่าวสารหรือข้อเท็จจริงนะคะที่เกิดขึ้นกับสิ่งต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์นะคะตัวเลขข้อความภาพหรือแม้แต่เสียงนะคะที่เราได้มาจากวิธีการต่างๆเช่นนะคะการสังเกตการนับการวัดซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะเราได้ทำการบันทึกเป็นหลักฐานเพื่อที่จะค้นคว้าความเป็นจริงกันแล้วนะคะในการทำงานนะคะไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือข้อมูลที่ดีที่เราใช้ในการประกอบการพิจารณาการตัดสินใจนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะขึ้นอยู่กับการนำมาใช้นะคะว่าเหมาะกับสถานที่สถานการณ์และโอกาสหรือไม่นะคะ วันนี้นะคะครูเก๋ก็จะพานักศึกษาทุกๆท่านนะคะเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้มีหัวข้ออะไรบ้างค่ะ เนื้อหานะคะโดยคร่าวๆนะคะในวันนี้นะคะที่เราจะได้เรียนรู้กันนะคะคือ 1. ความหมายนะคะของข้อมูลด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองการปกครองนะคะ 2. ความสำคัญของข้อมูลด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองการปกครองค่ะ 3. ประโยชน์ของข้อมูลนะคะด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองการปกครอง 4. นะคะการนำข้อมูลไปใช้ในชีวิตประจำวันและ 5 ค่ะความสัมพันธ์ของข้อมูลนะคะที่เราได้รวบรวมมาไว้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะพอเราได้ทราบเนื้อหาแล้วนะคะเราก็เริ่มรู้สึกที่จะสนุกและอยากศึกษากันแล้วใช่ไหมคะว่ามันจะมีอะไรที่ทำให้เราได้พัฒนาความรู้ของเราบ้างแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะเราจะต้องมาทราบก่อนนะคะว่าจุดมุ่งหมายในการเรียนรู้เนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะไปลองชมกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. บอกความหมายของข้อมูลด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองการปกครอง 2. อธิบายความหมายของข้อมูลทางด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองและการปกครองได้นะคะ 3. บอกประโยชน์ของข้อมูลด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองและการปกครองได้ 4. นำข้อมูลด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองการปกครองเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 5. อธิบายความสำคัญนะคะและความสัมพันธ์ของข้อมูลด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองและการปกครองได้ค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเมื่อเราได้รู้จุดประสงค์การเรียนรู้แล้วนะคะครูเก๋อยากจะให้นักศึกษาทุกคนนะคะลองทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันดูนะคะว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเรามีความรู้พื้นฐานในเรื่องนี้มากน้อยเพียงใดนะคะเราลองมาทำแบบทดสอบกันเลยค่ะช่วงนี้ขอให้นักศึกษานะคะเตรียมกระดาษปากกามาให้พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะพอจะทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันได้ไหมคะไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าผลคะแนนของเราก่อนเรียนเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะไปเฉลยพร้อมกันในช่วงท้ายรายการนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าก่อนและหลังเรามีความพัฒนาขึ้นอย่างไรนะคะต่อมานะคะเราก็จะมารับรู้ความรู้กันให้มากขึ้นนะคะนักศึกษาเตรียมพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วครูจะพานักศึกษาเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะความหมายนะคะของข้อมูลด้านเศรษฐศาสตร์นะคะเศรษฐศาสตร์คืออะไรพอจะทราบกันไหมคะเศรษฐศาสตร์คือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างนะคะปรากฏการณ์นะคะทางเศรษฐกิจนะคะการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่นะคะที่นำมาใช้เช่น การบริโภคสินค้านะคะการใช้ประโยชน์จากที่ดินอาชีพตลอดจนชนิดของการปลูกพืชเนี้ยนะคะแล้วก็การถือครองเป็นเจ้าของที่ดินนะคะการเป็นเจ้าของสถานประกอบการชนิดและจำนวนสัตว์ที่เราเลี้ยงนะคะผลผลิตและรายได้ต่างๆเป็นต้นนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะมนุษย์เนี่ยมีความต้องการทางด้านสินค้าแล้วก็บริการทุกอย่างโดยที่ไม่มีจำนวนจำกัดคือต้องการไปเรื่อยและนับวันก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเมื่อเทียบกับ มนุษย์สมัยก่อนที่มีความเป็นอยู่อย่างง่ายๆสิ่งที่เขาต้องการในแต่ละวันก็คือแค่ปัจจัยพื้นฐานเท่านั้นก็คือการดำรงชีวิตเช่นอาหารเครื่องนุ่มห่มนะคะที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคแต่ปัจจุบันนะคะสังคมเราเนี่ยก็เจริญมากขึ้นมีวิวัฒนาการทางด้านการผลิตความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะมนุษย์ก็สามารถนำทรัพยากรเหล่านั้นนะคะมาใช้ในการผลิตสินค้าและก็บริการที่ดีมากขึ้นนะคะทำให้มนุษย์เราเนี่ยค่ะมีความต้องการเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวจนในปัจจุบันนะคะนอกจากความต้องการในปัจจัยพื้นฐานทั้งหมดแล้วนะคะมนุษย์เรายังมีความต้องการที่จะต้องได้สิ่งของที่มาเอื้ออำนวยความสะดวกของตัวเองเพิ่มความสุขให้ชีวิตประจำวันของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆเช่น สิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุดโทรศัพท์มือถือค่ะ เมื่อก่อนมีไหมคะเมื่อก่อนไม่มีโทรศัพท์เนาะแต่ปัจจุบันค่ะเมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้นก็ยังมีโทรศัพท์ทุกคนก็ดิ้นรนที่จะมีโทรศัพท์พอมีโทรศัพท์แล้วเป็นยังไงคะเราก็ต้องการโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆที่มีฟังก์ชันเยอะๆนะคะเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองไม่รู้จบนะคะก็จะมีการต้องการไปเรื่อยๆนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะทำให้ทรัพยากรเนี่ยที่เรานำมาใช้ในการผลิตสินค้าเนี่ยค่ะมันได้หมดลงลดน้อยลงและอีกวันข้างหน้ามันก็จะหมดไปอย่างสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นนะคะในการที่เราเรียนเศรษฐศาสตร์หรือเราเอาข้อมูลของด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยค่ะมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะจะทำให้เราเนี่ยบำบัดความต้องการของมนุษย์ได้นะคะเพื่อให้มีการบริหารจัดการทรัพยากรเหล่านั้นนะคะว่าทำยังไงเมื่อได้มาเราจะทำได้มีประสิทธิภาพที่สุดแล้วก็หาวิธีจำหน่ายจ่ายแจกและการบริการที่ผลิตได้ ดีและคุ้มทั่วถึงกับทุกๆคนในสังคมนะคะได้อย่างมีความพอใจมากที่สุดด้วยกันนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะมันขึ้นอยู่กับการจัดสรรทรัพยากรนะคะให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะคะก็ อันนี้นะคะเราก็จะเป็นการดำเนินงานในการจัดสรรทรัพยากรทุกๆอย่างนะคะโดยเอาข้อมูลของเศรษฐศาสตร์เข้ามามีส่วนในการตัดสินใจค่ะ ต่อมาค่ะเรามาดูความสำคัญนะคะของเศรษฐศาสตร์นะคะ ว่ามันมีความสำคัญยังไงบ้างกับชีวิตประจำวันของเราหรือกับการพัฒนาตนเองชุมชนสังคมนะคะเศรษฐศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์เป็นการศึกษานะคะที่นำเอาวิธีที่จะทำยังไงก็ได้ให้ทรัพยากรที่เรามีเนี่ยค่ะ อย่างจำกัดเนี่ยมาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการให้ตรงกับความต้องการนะคะของประชาชนนะคะแล้วก็ ของผู้บริโภคนะคะได้อย่างไม่มีขีดจำกัดในฐานะที่เราเองนะคะก็เป็นทั้งผู้บริโภคและผู้ผลิตนะคะเราลองมาดูกันนะคะว่า แต่ละฐานะเนี่ยเขาจะมองมุมมองนี้ยังไงนะคะก็คือถ้าเรามองในฐานะของผู้บริโภคนะคะก็จะมีความต้องการในด้านสินค้านะคะที่จะมีความสนองความพอใจของตัวเองให้มากที่สุดใช่ไหมคะแต่ผู้ผลิตล่ะคะเขาจะมองมุมมองนี้ยังไงเขาก็จะมองว่า เราจะต้องหาความรู้ความสามารถในการจัดการปัจจัยผลผลิตเนี่ยให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเพื่อต้องการสนองความต้องการของผู้บริโภคนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะทุกคนก็ยังต้องมีส่วนในการช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของตนเองและประเทศซึ่งสามารถนำความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยไปใช้ในการตัดสินใจนะคะเกี่ยวกับการจะทำกิจกรรมใดๆทางเศรษฐกิจทุกๆอย่างนะคะอย่างมีกฎเกณฑ์เพื่อที่จะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจปัญหาเศรษฐกิจบ้านเมืองเข้าใจนโยบายของรัฐบาลเช่นนโยบายการลงทุนนะคะการแก้ไขภาวะเงินการช่วยเหลือสินค้าทางเทางการเกษตรทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นต้นนะคะ เราจะยกตัวอย่างให้ทุกๆคนได้มองเห็นภาพไปพร้อมๆกันนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูข้อมูลทางด้านเศรษฐศาสตร์ในชีวิตประจำวันนะคะ เมื่อเราได้ทราบข้อมูลนะคะทางด้านเศรษฐศาสตร์มาแล้ว เรามีข้อมูลสิ่งเหล่านั้นอยู่ในมือแล้ว เราจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรนะคะ ซึ่งเราทำได้นะคะ โดยเราอาศัยปัจจัยหลาย ๆ ประการเนี่ยเข้ามามีบทบาทเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจนะคะ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสินค้า ที่เราจะต้องรู้ว่าสินค้านี้มีจำนวนเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งนะคะ รสนิยมนะคะในการใช้จ่ายสินค้าหรือ ใช้ ของทุกอย่างนะคะ ก็จะมีความหลากหลายที่สนองกับความพึงพอใจของเราอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะถือว่าเป็นการตัดสินใจที่เหมาะสมมากนะคะ ตามหลักการทางเศรษฐศาสตร์ รวมทั้งแสดงถึงรสนิยมที่เหมาะสมนะคะ ในการรู้จักเลือกบริโภค และยังช่วยเหลือให้ประเทศชาติของเราเนี่ยค่ะ เกิดการพัฒนาไป พร้อมๆกันได้อีกด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยอะไรที่มีส่วนเกี่ยวข้องบ้าง ถ้ามองในมุมมองของครอบครัวนะคะ หรือแม้แต่รัฐบาลก็เช่นเดียวกันนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะจำเป็นที่จะต้องใช้ในการตัดสินใจนะคะ เกี่ยวกับการใช้จ่ายสิ่งต่างๆนะคะ ซึ่งมันจะเป็นการคล้ายคลึงกันนะคะของแต่ละคนนะคะ แต่ถ้ามองลงไปในระดับครอบครัวนั้นนะคะ พ่อแม่นะคะ หรือผู้นำครอบครัวเนี่ยก็จะต้องคำนึงถึงบัญชีรายรับรายจ่ายด้วยนะคะว่าเรามีรายรับเท่าไหร่และเราใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะคะ นั่นก็จะทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยค่ะ มีการใช้เงินได้อย่างดี แล้วก็ไม่มีการเกิดปัญหาเรื่องเศรษฐกิจทางด้านครอบครัวเกิดขึ้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็เพื่อการตรวจสอบให้มั่นใจว่าครอบครัวของเราเนี่ยจะมีกำลังในการใช้จ่ายสินค้าได้มากน้อยเพียงใดนะคะ ก็จะต้องฝากให้พวกเรานะคะ แนะนำผู้ปกครองหรือแม้แต่เริ่มจากตัวเราให้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตัวเองไว้นะคะ ลองทำกันดูแล้วเราจะรู้นะคะว่ารายจ่ายเรามากน้อยเพียงใดเนาะต่อมาถ้าเรามาดูในด้านของรัฐบาลนะคะสำหรับรัฐบาลที่เรามองมุมกว้างขึ้น นอกเหนือจากครอบครัวของเรานะคะ ก็คือรัฐบาลนะคะก็จะมีรายรับรายจ่ายเช่นเดียวกันกับระดับครอบครัวนี่แหละค่ะ แต่เนื่องจากว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นองค์กรที่มีขนาดใหญ่มีหน่วยงานบางหน่วยงานที่ทำหน้าที่แสวงหารายได้เพื่อเข้ามาปรับปรุงพัฒนาประเทศ เช่นเราคิดไม่ออกใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดู เช่นกรม สรรพากรนะกรมสรรพากรเกี่ยวกับอะไรคะ มีหน้าที่เกี่ยวกับการเก็บภาษีรายได้ของประชาชนนะคะ หรือแม้แต่กรมสรรพสามิตนะตรงนี้ที่เราคุ้นๆกันใช่ไหมคะ ก็จะมีหน้าที่เกี่ยวกับเก็บภาษีสินค้า หรือกรมศุลกากรมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่เก็บภาษีสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยของเราซึ่งสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะรัฐบาลก็ต้องอาศัยรายได้จากทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะเพื่อเอามาใช้จ่ายซื้อสินค้าอุปกรณ์ต่างๆเพื่อนำมาให้ เป็นการบริการการปกครองเป็นการบริหารการปกครองของประเทศนะคะรวมทั้งจัดสรรรายได้นะคะส่วนหนึ่งสำหรับเป็นค่าจ้างเป็นเงินเดือนของพนักงานและข้าราชการทั่วไปนะคะนี่ก็มองในมุมกว้างว่าทุกๆอย่างอะค่ะมันมีทั้งรายรับและรายจ่ายทั้งนั้นนะคะต่อมาค่ะเรามาดูข้อมูลทางด้านการเมืองนะคะ ทุกคนเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าการเมือง คืออะไร การเมืองคืออะไรคะความหมายของการเมืองในด้านการพัฒนาตนเองชุมชนสังคมนะคะการเมืองหมายถึงกิจกรรมต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ในการจัดสรรสิ่งที่มีคุณค่าทางสังคมนะคะโดยจะต้องมีการกำหนดการใช้ข้อตกลงแล้วก็มีกิจกรรมที่ดำเนินการใดๆเนี่ยเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์เป็นไปตามสิ่งที่เรากำหนดไว้ซึ่งอาจจะมีการใช้อำนาจอิทธิพลโดยการปกครองนะคะที่ได้มานั้นจะต้องชอบธรรมและตั้งอยู่บนรากฐานของประโยชน์สูงสุดแก่มวลมนุษย์ในสังคมด้วยนะคะ ค่ะแล้วเราลองมาดูนะคะข้อมูลด้านการปกครองนะคะซึ่งข้อมูลด้านการปกครองเนี่ยนะคะก็จะกล่าวถึงระบบการปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นนะคะซึ่งจะมีกฎหมายในการบริหารและการจัดการประเทศนะคะ ข้อมูลด้านการปกครองเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะเราลองมาดูกันค่ะว่าประโยชน์ของข้อมูลการปกครองคือนะคะเรานำมาใช้ในการวางแผนพัฒนาชุมชนนะคะซึ่งทำให้เราทราบถึงว่าระบบการบริหารนะคะพรรคการเมืองผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นนะคะการแบ่งเขตการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะ ต้องใช้ข้อมูลของการปกครองทั้งนั้นนะคะเพื่อที่เอามาพัฒนาประเทศและทำงานต่อไปได้อย่างราบรื่นนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันนะคะว่าการปกครองเนี่ยแบ่งออกเป็นได้3ระดับนะคะซึ่งระดับที่1นะคะก็คือระดับการปกครองส่วนกลางค่ะ อย่างเช่นนะคะครูจะยกตัวอย่างให้ฟังคือสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมกระทรวงการคลังสิ่งเหล่านี้นะคะคืออยู่ในระดับของการปกครองส่วนกลางนะคะ 2. การปกครองส่วนภูมิภาคนะคะยกตัวอย่างเช่นสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนะคะสำนักงานสัสดีจังหวัดสำนักงานคลังจังหวัดนะคะนี่คืออยู่ในระดับภูมิภาคนะคะ 3. สิ่งที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะคะก็คือการปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะก็ได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลตำบลนะคะเหล่านี้เป็นต้นนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูหลักการพื้นฐานของประชาธิปไตยนะคะ ซึ่งจากภาพที่เราได้เห็นนะคะครูจะอธิบายให้พวกเราได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะหลักการพื้นฐานของประชาธิปไตยนะคะก็มีดังนี้นะคะ 1. การยอมรับนะคะว่าทุกคนเนี่ยมีสติปัญญาและมีเหตุผลนะคะ 2. การยอมรับว่าทุกคนมีอิสรภาพเสรีภาพ 3. การยอมรับว่าทุกคนมีความเท่าเทียมกันนะคะ 4. อำนาจสูงสุดในการปกครองนะคะ เป็นของประชาชนค่ะ 5. นะคะอำนาจการปกครองของรัฐบาลนะคะจะเกิดจากความยินยอม ต้องเกิดจากความยินยอมของประชาชนนะคะผู้ที่ถูกปกครองนะคะโดยวิธีการแสดงความยินยอมต่างๆที่สำคัญก็คือการเลือกตั้งนะคะการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนั่นเองและสุดท้ายนะคะประชาชนจะมีสิทธิ์ในการคัดค้านหรือเปลี่ยนแปลงรัฐบาลตามวิธีการที่กฎหมายได้กำหนดขึ้นนะคะหากรัฐบาลไม่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้นะคะเช่น เรานะคะเราก็จะสามารถทำได้คือการเปลี่ยนไปลงคะแนนเสียงให้กับพรรคฝ่ายค้านนะคะเมื่อมีการเลือกตั้งในครั้งต่อไปนะคะหรือ ถ้าเราไม่ชอบรัฐบาลนี้ เราก็สามารถไปลงชื่อเข้าถอดถอนนะคะการเป็นนายกรัฐมนตรีได้สิ่งเหล่านี้คือการยกตัวอย่างนะคะเพื่อประกอบให้นักศึกษาได้เข้าใจว่าข้อมูลนะคะการปกครองเราจะต้องยึดมั่นหลักการขั้นพื้นฐานสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่ารูปแบบของประชาธิปไตยมี2รูปแบบซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าในประเทศไทยเรานะคะมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะคะซึ่งในระบอบนี้นะคะจะมีด้วยกัน2รูปแบบก็คือ1นะคะเป็นประชาธิปไตยโดยตรง2นะคะเป็นประชาธิปไตยโดยการเลือกตั้งตัวแทนนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะเราจะมาดูกันว่า เป็นแบบไหนนะคะ ในการที่เราเป็นประชาธิปไตยโดยตรงเนี่ยนะคะก็จะเกิดในชุมชนเล็กๆยกตัวอย่างในสมัยกรีกโบราณนะคะเราสามารถเรียกประชาชนมาประชุมได้ทุกคนและมีการลงมติโดยการชูมือและปัจจุบันนี้ล่ะคะที่เราเห็นกันชัดๆเลยคือเวทีประชาคมใช่ไหมคะซึ่งเราจะจัดทำอยู่ในหมู่บ้านของเรานะคะที่สามารถเรียกชาวบ้านประชาชนในหมู่บ้านของเราเนี่ยมาชุมนุมกันได้มาประชุมกันได้เพื่อที่จะขอมติโดยการชูมือนั่นก็เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มาดูอีกแบบนึงค่ะประชาธิปไตยโดยการเลือกตั้งตัวแทน นี่เราก็สัมผัสกันอยู่เป็นประจำนะคะเนื่องจากชุมชนเนี่ยมีขนาดใหญ่ใช่ไหมคะมีประชาชนที่อาศัยอยู่จำนวนมากวิธีนี้นะคะเราก็เลยจะต้องมีการเลือกตั้งผู้แทนขึ้นมาเพื่อเข้าไปทำหน้าที่แทนตนเองในรัฐสภานะคะเราลองมาดูค่ะประชาธิปไตยโดยการเลือกตั้งตัวแทนนะคะแบ่งออกเป็น2รูปแบบนะคะ2ระบบก็คือระบบรัฐสภานะคะซึ่งตรงนี้นะคะจะมีประเทศอังกฤษนะคะเป็นแม่แบบและอีกหนึ่งระบบก็คือระบบประธานาธิบดีนะคะก็คือจะมีประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นรูปแบบค่ะเป็นแม่แบบที่เราเรียนแบบตามเนาะเรามาฟังกันนะคะว่ารัฐสภานะคะเป็นแบบไหนนะคะเราได้ยินกันบ่อยๆแต่ มีความหมายว่ายังไงมันคืออะไรนะใช่ไหมคะเรามาดูกันค่ะรัฐสภานะคะคือระบบรัฐสภาเป็นนกลไกการปกครองนะคะที่ฝ่ายบริหารหรือรัฐบาลที่มี มาจากรัฐสภาซึ่งทำหน้าที่เป็นนิติบัญญัติและมีความรับผิดชอบต่อสภาในระบบรัฐสภานะคะโดยนะคะจะมีตำแหน่งเป็นประมุขแห่งรัฐ และตำแหน่งหัวหน้ารัฐบาลนะคะมักก็จะแยกออกจากกันเนาะหรือที่เรารู้จักกันก็คือในตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีนะคะตรงส่วนนี้นะคะก็ได้นำแม่แบบนะคะการ ปกครองแบบนี้นะคะในการทำระบบนี้นะคะมาจากประเทศอังกฤษนะคะในศตวรรษที่ 17 ค่ะและระบบประธานาธิบดีนะคะที่เราเคยได้ยินกันคุ้นหูนะคะก็คือระบบที่ คือระบอบที่ตั้งนะคะให้ประมุขแห่งรัฐนั้นมีอำนาจสูงสุดนะคะอย่างเต็มที่คณะรัฐบาลนะคะจะอยู่ภายใต้ การปกครองนะคะอยู่ภายใต้อำนาจของประมุขแห่งรัฐนั้นนะคะเช่นอำนาจในการแต่งตั้งหรือถอดถอนคณะรัฐบาลนะคะในรัฐธรรมนูญนะคะของบางประเทศนะคะอาจให้มีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีควบคู่ไปกับประธานาธิบดีได้นะคะแต่ส่วนมากนะคะนายกรัฐมนตรีในระบบ ประธานาธิบดีเนี้ยก็จะไม่ค่อยมีอำนาจเท่ากับในระบอบรัฐสภานะคะซึ่งในระบบประธานาธิบดีเนี่ยค่ะเราได้แม่แบบมาจากประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะหลังจากที่เราได้มาเรียนรู้เนื้อหาความหมายความสำคัญนะคะ และประโยชน์ของข้อมูลทางด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองการปกครองกันไปแล้วนะคะทีนี้เราลองมาดูกันค่ะว่า เรามีความรู้เพิ่มมากขึ้นจากก่อนเรียนมากน้อยเพียงใดนะคะครูจะพานักศึกษานะคะ ไปทำแบบทดสอบหลังเรียนพร้อมกันนะคะเพื่อที่เราจะได้นำมาพัฒนาฝึกฝน ให้เรามีความรู้มากยิ่งขึ้นตอนนี้นะคะนักศึกษานะคะเตรียมกระดาษปากกาให้พร้อมนะคะเพราะว่าครูจะให้พวกเรานะคะได้เริ่มทำแบบทดสอบหลังเรียนกันเลยนะคะพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำแบบทดสอบหลังเรียนกันเลยค่ะ เป็นยังไงคะแบบทดสอบหลังเรียนไม่ได้ยากเลยรู้สึกว่านะคะจะมีหลายคนที่ มีความรู้มากยิ่งขึ้นและสามารถทำแบบทดสอบได้มากกว่าในครั้งแรกที่เราทำก่อนเรียนใช่ไหมคะทีนี้ส่วน นักศึกษาท่านใดนะคะที่คิดว่าตัวเองเนี่ยยังไม่มีความรู้เพิ่มมากขึ้นอยากจะให้กลับไปทบทวนนะคะในบทเรียนของเนื้อหาบทนี้นะคะเราไปดูย้อนหลังซิว่าเราจะต้องพัฒนาตรงส่วนไหนมากขึ้น ทีนี้อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าก่อนและหลังเรามีคะแนนพัฒนาการมากขึ้นเพียงใดเนาะเดี๋ยวเราไปชมเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อเราทำแบบทดสอบกันไปหมดแล้ว เราเฉลยกันเรียบร้อยแล้วทำให้เราได้ทราบคะแนนใช่ไหมคะว่าก่อนและหลังเราได้มีพัฒนาการขึ้นมากน้อยเพียงใดนะคะ แต่สำหรับนักศึกษาท่านใดนะคะ ที่ได้คะแนนน้อยไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันใหม่ เรามาหมั่นศึกษาหาความรู้กันเพิ่มเติม เราไปดูย้อนหลังได้นะคะ ครูเป็นกำลังใจให้นะคะ ส่วนคนที่ คะแนนเป็นที่พึงพอใจแล้วนะคะ เราก็เตรียมเนื้อหาในบทต่อไปในตอนต่อไปนะคะ ซึ่งเราจะมาพบกันอีกนะคะ ในครั้งต่อไป ครูเชื่อว่านะคะ ไม่มีอะไรยากเกินไป ถ้าเรายังมีความพยายามค่ะ ในวันนี้ครูเก๋ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนที่ 5 ค่ะ สวัสดีค่ะ